เอาเหรอเอาเหรอฮัลโหลฮัลโหล
Hello ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมากดน้ำครั้งแรกที่
ที่ไหนที่ไหน
ญี่ปุ่น อะไรอะ
เฮ้ย มากดนะที่ชินคันเซ็นด้วย
Tokyo Tokyo Station
Yes yes เออ
เดี๋ยวก่อนมาดูดีกว่าว่ามีน้ำอะไรบ้าง
มาดูกัน
เมื่อวานลองแย่งของเพื่อนกินอันเนี้ย
เออเอออันนี้อร่อยมาก
อร่อยมาก มันเป็นน้ำเปล่าที่มีกลิ่นลูก
ท้อท้อ
ลูกพีชไม่ใช่เหรอ
ลูกโมโมไง ลูกท้อไง
โมโมลูกพีช
โมโมคือลูกท้อเออ
ไม่รู้อะ เออนั่นแหละ มันอร่อยมาก มันหอมมาก แต่ก็อยากกินอย่างอื่นด้วยนะ
ขอถ่ายวีดีโอ
ใช่ร้อนอย่างเงี้ย
โอ้เพราะอะไรนี่ดูนะ
อ่ะ เอาอะไร
ใกล้ตัวดี
เอาอะไร
เดี๋ยวก็ดีดูตู้นู้นด้วยมีอีกตู้หนึ่งแล้วเราจะอะไรเดียวแต่ในขวดก็มีน้ำสอง
อะไรนี่ ขอถ่าย
ในในกระเป๋าก็มีสองขวดแล้วอ่ะ
อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
เอ้ยอันนี้น้ำอะไรอ่ะอันนี้ก็น่ากินกินลิปตันดีกว่า
โกจิเปล่า เออเออแล้วแต่แล้วแต่อ่ะอ่ะนี่ใช้ไงใช้ไงสอนสอน
ร้อยสาม เดี๋ยวกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมเงินออกมาก่อนร้อยสามสิบ ยี่สิบแล้ว มีสิบเหรอยี่สิบโอ้ยมือเย็น
ดูไอ้กล้องดูด้วย
ยี่สิบ สามสิบเยนแล้วนะคะ อีกร้อยหนึ่งโอเคร้อยสามสิบเห็นไหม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 ทำไงวะหยอดเหรียญใช่ปะ
ไม่
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องหยอดเหรียญตรงนี้ใส่ไปแล้วหนึ่งร้อยสิบยี่สิบสามสิบ
ร้อยสามสิบเยนมันก็จะขึ้นตรงนี้
เสร็จแล้วก็กด นี่แล้วเสร็จแล้วเราก็จะกดน้ำ
ร้อยสามสิบเยน
กดน้ำเราอ่ะ
แป๊บแป๊บอ่ะกดน้ำกด
ร้อยสามสิบเยนค่ะเนี่ยมันราคาเท่านี้นะคะ มันก็จะขึ้นสีเขียวเห็นไหมเห็นไหมอ่า เราทีนี้เราก็กดเลยปุ๊บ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 
ว้าเรียบร้อยเรียบร้
ล่วงมาแล้
อย
ว
นี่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 เปิดอย่างนี้นี
นี่่ได้แล้ว
แป๊บ
ลิปตัน
ได้มาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก่อน
กดน้ำครั้งแรก
เดี๋ยวจะลองกินก่อนนะอร่อยไหมแต่ก็น่าจะอร่อยอ่ะ ถ้ามาญี่ปุ่นอย่าลืมมากดน้ำกันนะ
สนุกมาก
เย
กดทุก้วัน
บ๊ายบาย
いる誰かかもしれない。君を探している誰かかもしれない。君を守って。